เอาให้ดูก่อน G สิบ มาใหม่ แต่ไม่ได้รีวิวละเอียดนะ มาบอกเฉยๆว่ามีรถเข้ามาใหม่ แล้วคันนี้มันสวยมาก ดูดิ ไฟท้าย ไล่มาดูนะคะนะคะนะคะเป็นตัว Hybrid Tech นะดูได้สเกิร์ตเห็นไหมได้ชุดแต่งแบบคาร์บอน ได้ลิ้นข้างได้ลิ้นหน้าแบบนี้ รถเพิ่งใหม่ไม่ได้เก็บรายละเอียดดูด้านหน้าดิ wrap ดำแบบเนี้ย หล่อจัด เก้าเก้าเจ็ดเก้าหุย Hybrid Tech ภายในจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อ่าเท่านั้นไม่พอนะ เขาไปทำลำโพงมา เดี๋ยวให้ดู
She'll be the
น่าจะได้ยินเสียงอยู่
at least we'll both be numb.
นี่นี่นี่เห็นตรงนี้ไหม เขาเรียกจากมิลาดออดิโอถ้าใครได้ยินชื่อนี้ท่านเล่นเครื่องเสียงอยู่แล้ว จะรู้ว่าร้านนี้ร้านดังทำเครื่องเสียงดี ลองฟัง
She told me don't worry about it. She told me
แล้วดูดูดูอีกอย่างหนึ่ง ไปต่อไอ้นี่มาเป็นปลดล็อกหน้าจอแบบพิเศษอ่ะ คือกดค้างไว้อ่ะ เชื่อมบลูทูธได้ ดู YouTube ดูหนังดู Netflix ได้ อ่ะ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย อยากได้อ่ะดิ เอาเป็นว่า บอกแค่นี้ว่ามีรถมาใหม่ ถ้าใครสนใจหรืออยากได้แบบนี้ ทักมาโทรมาสอบถามพวกเราได้ที่หน้าโปรไฟล์ช่องทางการติดต่อแปะไว้ให้หมดแล้ว จิ้มไปที่รูปหน้าโปรไฟล์และทักหาพวกเราได้เลยนี่ครับ และถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดติดตามให้ด้วย จะได้รอดูรีวิวเต็มๆคันนี้อีกสักรอบหนึ่งนะทุกคนบอกแล้วครับ มือสองใครไม่ต้องสนหรอก เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา สวยมาก เราเก็บรายละเอียดนะกิ๊บเลยค่ะเนี่ย